ค่ะน้ำหอมนะคะกลิ่นความสุขกลิ่นเรียกเมตตากลิ่นเรียกงานนะคะ กลิ่นเรียกทรัพย์นะคะกลิ่นโชคพกกลิ่นรวยมหารวยนะคะเปิดหกขวดเทเลยไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียดายไม่ต้องกลัวว่ากระเป๋าจะพังเปล่าถ้ากระเป๋าเรียกเงินให้มึงคือคุ้มจบ สามพันเก้าร้อย คุ้มค่านะคะคุณตาใช้แบบนี้ค่ะยอดเข้าเป้าแตกค่ะเดือนแรกทะลุห้าสิบล้านนะคะไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยค่ะแค่เอาน้ำหอมใส่กระเป๋าค่ะแล้วก็ทำงานที่รักแค่นั้นเองนะคะเปิดเลยเดี๋ยวคุณจะใส่พร้อมกัน นะคะ สวยทุกสีดีทุกพลังงานค่ะใส่แล้วพูดไปเลยค่ะ นี่ เทไปเลยไม่ต้องเสียดายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวใบนี้แม่จะใช้นะคะตัวนี้เราพูดไปเลยนะคะนี่ด้วยนะพลังงานของหินมงคลเนาะพลังงานชั้นดีนะวันนี้เนาะขอพลังงานหินมงคลที่มีเป็นพลังงานสากลอยู่ทั่วโลก นำพาสิ่งดีๆดึงดูดสิ่งดีๆความมั่งคั่งมั่งมีทุกสกุลเงินให้ไหลมาเทมาจากทุกทิศทุกทางให้รวยงงไปหมดรวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำรวยซ้อนรวยซ้ำซากรวยไม่รู้จักหมดรวยไม่รู้จักสิ้นเปิดพระคลังสวรรค์ให้เข้ามาตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเทไปเลย เทไปเลย นี่เอาแค่เป็นหมานๆนะคะ ครึ่งขวดนะคะเอาแค่เป็นหมานๆนะบอกเลยว่า นะคะช่ำตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ซูมดูข้างในนิดนึงว่านี่นะนี่ เห็นไหมเห็นจุดๆไหม นะคะนี่เห็นไหมว่าเราลงจริงนะคะเห็นไหมหอมไหม
หอมมาก
ฟุ้งเลยนะคะนี่เดี๋ยวเขาจะซึมเข้าไปเองไม่เป็นไรนะคะ
อื
ย้ำไปเลยนะคะ
ม
เฮงเฮงเฮงรวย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 มหารวยใส่เข้าไป ใครเชื่อก็ใช้ไม่เชื่อก็แล้วแต่มึงนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเรามีกระเป๋าดักทรัพย์นะคะเอากระเป๋าดักทรัพย์นะคะใส่เข้าไปด้วยนะคะ เงินเข้าไม่รู้จักออกนะลูกเข้าแล้วเข้าอีกเข้าซ้ำเข้าซากกินจนอ้วนกินจนพุงปิ้นกินจนพุงปิกินแล้วกินอีกเต็มเซฟเต็มถังเต็มบ้านเต็มเมืองขอให้เข้าแล้วเข้าอีกนะลูกนะรวยซ้ำรวยซ้อนใส่เข้าไป นะคะสำหรับใครที่มีแบบนี้นะคู่นี้นะคะบอกเลยทวีคูณนะคะทวีคูณนะคะด้านนะคะความมงคลมากเลยนะ
สวยมาก
อันนี้ของครูหลุด
สวยมาก
ซึ่งไหน ใส่ข้างใน
สวยมาก